เทรดไม่เป็นแต่รวยเร็วกว่าเทรดเก่ง หลายคนที่เข้ามาเทรดในตลาดนี้ เทรดมาสักพักก็เริ่มสงสัยว่าจริง ๆ แล้วเราต้องใช้ระบบเทรดไหน เราต้องทำยังไงถึงจะชนะตลาดนี้ได้ แต่จริงๆ ความรู้ที่แพงและเป็นความรู้ของคน 10%ได้ถูกตีแผ่และแจกจ่ายออกไปแล้ว แต่มันมักจะไม่ถูกใจคนที่เป็น 90%ของตลาด ความสนใจของคนส่วนใหญ่มักไหลไปหาการเทรด การวิเคราะห์กราฟ การอ่านแท่งเทียน หรือการอ่านข่าว คนเก่งมักติดกับดักของตัวเอง ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าคุณเป็นเทรดเดอร์ที่วิเคราะห์กราฟเก่ง อ่าน indicator เป็น ดูข่าวก็เข้าใจ แต่พอถึงเวลาจริงๆ เกิดความสับสน ไม่รู้ว่าจะใช้เทคนิคไหน เพราะเทคนิคนั้นก็ใช่ เทคนิคนี้ก็โดน บางครั้งเทคนิคขัดแย้งกัน ก็ทำให้เกิดความสับสน สิ่งสำคัญในตลาดนี้ไม่ใช่กลยุทธ์ที่ซับซ้อน หรือคำศัพท์ที่ดูเท่ ถ้าคุณจะจับจุดอะไรได้อย่างหนึ่ง คุณต้องอยู่กับมันให้ยาวนาน ถ้าคุณจะต้องชำนาญกับการเทรด คุณก็ต้องเทรดในเงื่อนไขเดิมไปซ้ำๆ แต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เทรดเดอร์มือใหม่ และเทรดเดอร์ 90%ในตลาดมักไม่ทำ นั่นก็เพราะเขาสนุกกับการทดลอง การได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ การได้มีความรู้ที่ดูเหนือกว่าคนอื่น การใช้คำศัพท์เท่ๆ หรือคำศัพท์เฉพาะที่เข้าใจยาก ทำให้ตัวเองรู้สึกว่ามีความรู้และมีความเข้าใจที่ไม่มีใครเข้าใจ แต่หนึ่งปัจจัยสำคัญมันคือการเลี่ยงจุดตาย รู้ถึงการกระทำที่อันตรายในระยะยาว หลังจากนั้นก็เพิ่มข้อได้เปรียบในการเทรด โดยการใช้โบรกเกอร์ที่มี spread ต่ำ IUX ลงทุนง่ายๆได้ในคลิกเดียว spread ต่ำเริ่มต้นการเทรดทองด้วย spread 4 จุดในบัญชีรอ หมดปัญหาเรื่องการถ่าง spread และทุกการซื้อขายของคุณจะแม่นยำและยุติธรรม ทำให้คุณมั่นใจในทุกครั้งที่ออกออเดอร์ ไม่มีค่า swap แอบแฝง เพราะทุกบัญชีฟรี swap แล้วคุณพร้อมหรือยังครับ กับโบนัสเงินฝากสูงสุดถึง 3,300 เหรียญเพื่อให้พอร์ตของคุณเติบโตได้เร็วขึ้น เปิดบัญชี Standard Plus เพื่อรับโบนัส 35%ด้วยการฝากเงินครั้งแรกสูงสุดถึง 300 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ และเพิ่มโอกาสให้มากขึ้นด้วยการรับโบนัส 2 เท่า สูงถึง 25%ของพอร์ต เป็นจำนวนสูงสุดถึง 3,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ เมื่อสร้างกำไรได้ก็ต้องถอนให้ไว การถอนเงินที่รวดเร็ว ถอนง่าย เงินเข้าไว ภายใน 15 นาที หมดปัญหากังวลใจ IUX ได้รับใบอนุญาตมาตรฐานระดับสากล จาก ASIC FSCA และ FSC IUX มาพร้อมบริการ chat support ไทย ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยบริการที่เหนือระดับสัมผัสประสบการณ์เทรดด้วยแพลตฟอร์มคุณภาพในโบรกเกอร์ IUX ไม่ว่าคุณจะใช้พอร์ตเล็กหรือพอร์ตใหญ่ ถ้าคุณรู้ในขีดจำกัดของพอร์ต คุณก็สามารถเทรดได้ตลอด โดยที่ไม่เสี่ยง ลองนึกภาพคุณเป็นนักแข่งรถที่มีรถอยู่ 2 คัน รถคันแรกเป็นรถซุปเปอร์คาร์เครื่องแรง 1,000 แรงม้า ส่วนอีกคันเป็นรถอีโก้คาร์ขนาดเล็ก กินน้ำมันน้อย กำลังเครื่องแค่ 100 แรงม้า ถ้าคุณเอาซุปเปอร์คาร์ลงสนาม คุณสามารถเหยียบคันเร่งได้สูงสุดถึง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้อย่างสบายๆ และสามารถเข้าโค้งแรงๆ ได้แบบมั่นใจ แต่ถ้าคุณลองเอาอีโก้คาร์ลงสนาม และพยายามขับด้วยความเร็วเท่าเดิม คุณคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ แน่นอน รถอีโก้คาร์อาจเสียหลักพลิกคว่ำพังพินาศทั้งที่เป็นคนขับคนเดียวกัน และอะไรคือความแตกต่างของขีดจำกัด พอร์ตเล็ก vs พอร์ตใหญ่ เท่ากับรถอีโก้คาร์ vs ซูเปอร์คาร์ พอร์ตเล็กเปรียบเสมือนรถอีโก้คาร์ที่ต้องขับอย่างระมัดระวัง รู้ว่ากำลังเครื่องมีจำกัด ถ้าเร่งเกินไปมีโอกาสเสียหลัก พอร์ตใหญ่เปรียบเสมือนซูเปอร์คาร์ที่รองรับความเร็วสูง มีแรงบิดที่เยอะกว่า รับความเสี่ยงได้มากกว่า แต่ปัญหาก็คือหลายคนมีพอร์ตเล็ก แต่ดันเทรดเหมือนซูเปอร์คาร์ เปิดล็อตที่ใหญ่ overtrade ไม่มีจุดวาง stop loss ที่แน่ชัด ทนลาก เพราะคิดว่ากราฟต้องกลับมา แต่สุดท้ายก็พอร์ตระเบิด แล้วก็เติมเข้าไปใหม่ วนเวียนอยู่แบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา แล้วจะเทรดยังไงให้รอด ต้องเล่นตามขีดจำกัดของตัวเอง 1. ขับรถแบบไหนต้องขับให้เหมาะกับรถแบบนั้น ถ้าคุณมีพอร์ตที่เล็ก เทรดแบบพอร์ตเล็ก อย่าฝืนล็อตใหญ่ เพราะมันเหมือนเอารถอีโก้คาร์ไปซิ่ง 300 กิโลเมตร ยังไงก็พัง 2. เล่นเกมที่คุณรับไหว ไม่ว่าจะเป็นพอร์ตหรือจิตใจ ยังไงก็ต้องไปด้วยกัน เช่น ถ้าคุณรับได้แค่ 5%ในแต่ละครั้งที่ดอดาว คุณก็ต้องวาง SL ในจุดที่คุณรับไหว อย่าให้ถึง 50% เพราะมันจะมากเกินตัว 3. ชนะเล็กๆ แต่ชนะเสมอ ดีกว่าชนะครั้งเดียวแล้วล้างพอร์ต รู้แพ้รู้ชนะ เหมือนนักแข่งรถที่บางครั้งก็แพ้ บางครั้งก็ชนะ แม้ไม่ได้เป็นแชมป์ทุกครั้ง แต่รถไม่พังก็ยังแข่งได้ใหม่ ดีกว่านักแข่งที่เหยียบสุดคันเร่งแบบใช้อารมณ์ ถ้าไม่ชนะก็แพ้แบบยับเยิน จากอีโก้คาร์สู่ซูเปอร์คาร์ เมื่อคุณเข้าใจขีดจำกัดของพอร์ต คุณสามารถเทรดได้ตลอด โดยที่ไม่เสี่ยงหมดตัว แต่ถ้าคุณต้องการเติบโตจากพอร์ตเล็กสู่พอร์ตใหญ่ สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่การเร่งเครื่อง แต่มันคือการควบคุมพวงมาลัย เพราะว่านักแข่ง ไม่ว่าเขาจะขับอีโก้คาร์หรือซูเปอร์คาร์ สิ่งที่เขายึดมั่นก็ไม่ได้เปลี่ยนไป นั่นก็คือวินัยและการควบคุม ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมพวงมาลัย หรือควบคุมจิตใจและอารมณ์ รถที่แรงขึ้นไม่ได้แปลว่าจะขับแบบประมาทได้ พอร์ตที่ใหญ่ขึ้นไม่ได้แปลว่าต้องเสี่ยงมากขึ้น หลายคนพอร์ตโตขึ้นจาก100เหรียญไปหมื่นเหรียญ แล้วคิดว่าฉันเอาอยู่ แต่สุดท้ายพอร์ตใหญ่ขึ้น กลับลืมหลักการเดิมๆที่เคยทำมา ลืมวินัยแล้วใส่ไม่ยั้ง สุดท้ายก็ต้องมานั่งเช็ดน้ำตา เพราะว่าสูญเสียพอร์ตนั้นไปอีกครั้ง ความเจ็บปวดที่เกิดจากการพังทลายในครั้งนี้ อาจจะมากมายมหาศาลมากกว่าทุกครั้งที่คุณเผชิญมา และอาจจะทำให้คุณเลิกเทรดไปเลยก็ได้ คนที่ล้างพอร์ตไม่ได้ล้างเพราะพอร์ตเล็ก แต่ล้างเพราะใจใหญ่เกินไป สิ่งที่ฆ่านักเทรดไม่ใช่การเริ่มต้นเทรดด้วยพอร์ตเล็กๆ แต่เป็นความโลภที่เติบโตขึ้นไปพร้อมกับพอร์ต ตอนมีพอร์ต100เหรียญเทรดล็อต 0.01 ได้กำไรวันละ 5 เหรียญ 10 เหรียญก็พอใจแล้ว แต่พอพอร์ตใหญ่ขึ้น อย่างเช่นหมื่นเหรียญ มีความมั่นใจมากขึ้น ว่าตัวเองสามารถทำมาได้ไกลขนาดนี้ ก็ต้องเพิ่มล็อตที่ใหญ่ขึ้น แต่ล็อตนั้นอาจจะเพิ่มความเสี่ยงที่มากกว่าที่คำนวณไว้ และทำให้พอร์ตพังเร็วและหนักกว่าเดิม นี่คือกับดักของคนที่ใจใหญ่เกินพอร์ต จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมตลอดเวลาเราถึงต้องทบทวนเรียนรู้ในจุดเข้าของเราว่ากำไรเพราะอะไร ขาดทุนเพราะอะไร พลาดจุดเข้า เพราะอะไร และที่สำคัญเข้าเทรดตามเงื่อนไขหรือไม่ คุณจะพัฒนาได้อย่างไร เมื่อคุณไม่เข้าใจตัวเองเลย คุณไม่เข้าใจว่าคุณเทรดเพราะอะไร ออกออเดอร์เพราะอะไร ปิดทำกำไรเพราะอะไร ถ้าคุณอยากเก่งขึ้น คุณก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น และในสิ่งที่ตัวเองทำ อย่าปล่อยให้ความมั่นใจลบล้างวินัย ตอนพอร์ตเล็ก คุณควรระวังสุดๆ ตอนพอร์ตใหญ่ คุณก็ควรระวังเช่นกัน อย่าลืมว่าความมั่นใจไม่ใช่เหตุผลของกำไร แต่เป็นวินัยที่จะช่วยสร้างกำไรให้คุณได้อย่างยั่งยืน ถ้าคุณเป็นคนที่อ่านกราฟไม่ขาดปราศจากกำไร ไม่รู้จะเข้าจุดไหน มาร่วมพิชิตกำไรในทองคำและ take action ในจุดที่มีโอกาสสร้างกำไร เลิกเทรดมั่วรัวออเดอร์ในจุดที่ไม่ใช่ คุณสามารถสร้างกำไรตามแผนเทรดที่ผมอัปเดตให้ในทุกวัน สร้างกำไรด้วยมือคุณเอง ไม่ต้องรอสัญญาณแล้วเราจะได้จุดเข้าเทรดจุดเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นไม้ run หรือไม้ scalping มาร่วมเดินบนเส้นทางเดียวกัน เพียงคลิกไปที่ลิงก์หน้าช่อง Kc Forex Trading สมัครสมาชิกโกเพื่อรับแผนเทรด และพิเศษเฉพาะตอนนี้ยังมีระบบเทรดพิเศษที่ผมใช้อยู่ให้กับสมาชิกด้วย ซึ่งในอนาคตอาจจะมีการเอาออกหรือเปลี่ยนแปลงระบบเทรดไปสำหรับผู้สนับสนุนก็จะมีในส่วนของคลิปพิเศษที่ไม่ได้ลงในช่อง รวมถึงคุณจะได้สิทธิพิเศษในการดูคลิปก่อนใครในช่องของเรา และอย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกัน เพื่อสร้างกำไรไปพร้อมกันนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณคอมเมนต์คุณภาพช่วยกันพัฒนาสังคมในการเทรด ถกประเด็นด้วยปัญญาพัฒนาสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ KC Forex Trading สวัสดีครับ